สบายดีพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง เด้อกินข้าวแรง
ปล่อยเล่าแหละ
กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ยแต่ว่ากินแต่เว้น
มึงสองคนน่ะบ่เมียกินข้าวแล้วอี
เมนูเฮา
ฮีแฮนน่ะกินกล้วยบ่สองหน่วยฮีแฮน บักอายหน่วยหนึ่ง
พี่งัว
ซกเร็กซกเร็ก
ก้อยเนื้อ เอ้ยไปเตะสปายใหม่ให้เจ้าเอ้ย
เออ
มาแม่มาแม่
แล้วฝากว่ากันเด้อ
มากินข้าวนี่แหลม
มาเด้อพี่น้องเด้อ น้องสาวหลาเรียก เนื้อ120 บาท กินข้าว120
อ๋อ
ก็แบบตัวหมาหาที่
มาปั้นให้ฉัน
เขาขาดว่ะ
กินข้าว
เอาน้ำให้
โอ้เอาไปไปยังไงได้เลยอ่ะ
มาแม่มาแม่มาแม่
ก็หา
ถ้าจะผิดใจไหนไปเหอะ
มันยังให้หายตอนกู มันหายอีร้อยกับประเภทปลูกไป
อืม
มันจะหายเลยเสียงดัง
เออ
<laughs> บักหลาจะกินข้าวกับด่าทีน
มึงนะคน ไอ้งูเด้อระวังงูเด้อหกนั่นเด้อ
ออกมาแม่ลูกมาแม่ จากที่ดื้อแล้วผู้หนึ่งน้ำพอน้ำดื้อผู้สองไปเลย
สุดยอด
เอางอมันก็ใส่เสียง
รุ่นนี้เอิ้นเถื่อเดียวพอได้ยิน เฮ้ย
มันจนเมื่อย
สองเถื่อ สองเถื่อทั้งแม่แสพร้อมแน่บัดเนี่ย
มากินข้าวเลยนะ
อยากกินน้ำบ่
มากินข้าวเพ่
พอผู้คนใส่
กินข้าวนี่
โอ้เหี่ยเบิดเผื่อจะได้กิน
กินข้าวนี่
กิน
วุบที่ดินไปดิน แนวห้องหันเปิด
เห็นดีก็บ่อย
กินข้าวเนี่ย จานเนื้อไปนำนะ อ๋อ
มื้ออื่นเฮ้ยไปให้กลับไปแล้วเนาะ มื้ออื่นเขาสิไปเมืองอีกมื้ออื่นเขาสิไปเมืองบ่ไปนำเขาบ่ ครับ
ไปเที่ยว ไปเที่ยว
กินโลดอีน้อยกินโลดน้องสาวเลยนะ
ไปเที่ยว
ไปซื้อเลย อืม
ไปเรียก
ดู
เลขออกยัง
ไปซื้อเรียก
ต้อง
26อีกแล้วโอ้เบิดปี
ต้องเรียกไทยให้คือบีบอกเขา
บอกให้อย่าบอกชื่ออีกแล้วกันบอกหวยแล้ว เขาแนวบอกอยู่ตลอดบ่
บ่ว่าแล้วบ่บอกบ่อยนะ
เนาะ โอ้ยไงเอา
ว่าจะถามมันดอกจ้องงก
มูแจ็คเป็นเลขสองอะไรหกนะบ่ คือว่าซะ บักเท้าได้ว่าออกยังลูก อันนี้คือบอกเขาแน่ <laughs> เว้าวันเป็นไม่บอกให้
โอ้ย กินน้ำก่อนแต่กินข้าวนะเอ้า
ได้หมัดไว้ย่อนนะ ได้หมัดติดเสาย่อนนะ
หมัดอยู่
มา
บ่มันก็งวยจะเฮิงอยู่
มันบ่หมัดโดนไอ้นั่งก็ลูกมันตายหัวเราะแล้ว <laughs> มันหนังก่อน ตาใหญ่ ตาใหญ่
เอากินยังสิกินยัง
อืม
อยากจะจับ
อืม
มันก็ตื่นนะลมณ์ไม่ค่อยดีเลยนะ
นี่ต้องตื่นมามีให้งอแง
เอาบ่วงตัวบ่ใส่งานให้
เยอะนะ
กินสองสามคำเลยยา
อยู่บนช่องโคตรยังนอนอยู่เนาะ
ขวดเดียวกับบ่พอบ่พอรับ ต้องวาวขวดสอง
ขวดเดียวเรือบ่ออนหนึ่งขวดนั่นนะ
ต้องสองขวดสอง
ขวดแล้ว ขวดสองกูส่งสามออนหนึ่งนะ
ตาใหญ่ร้ายนอนกันตาโมโหบ่
มื้อนี้กินซีมื้ออื่นกินป่นปลาทู
รับมีชีวิต
หาหัวราคากันยากเลย
อืม เหมือนไม่ได้
เอาเลยเฮ้ยตอนตำ ให้บอกให้เจ้าใส่
หมด
บ่ใส่บ่ใส่แล้วนะ
หมด
พอเขามา
แซ่บ แซ่บปะ แม่
อืม
นั่น
ลูกไปทางนั้น
ลูกชายเอาเมื่อ
ว่ามัน
ไปทางนี้
ลูกชายเอาเมื่อไม่แล้ว
เขาเออ เอาเมื่อยแล้ว
มา
เอาไอ้ของท่านข้ามเอาเมื่อแล้ว
ไปถิ่มทางไหน หืม ไปถิ่มทางไหน
อืม อืม
เป็นอะไรบ่
หยำแต่เขาก็แรงนี่เขา
ไม่ถึงว่าพูดออกไปเลย
ที่หามันเห็นถูกกัน
เดี๋ยวผมคิด
เอาไว้กูมันบริย่างเลยแหละเอามากินกันหมด
มันบอกว่าสิตกเนาะ มันแม่นบ่
อืม
พายุมาแต่เวียดนามก็สิมาแต่ทางไทย
ตัวนั้นมันมามีฮอตตัวนั้นนะ
ไทยแล้วเนาะใหญ่ทั้ง
มามีฮอตตัวมาเตเวียดนะ
อ๋อ เด็กนะมันก็เห่าโค้งพี่เนาะ
พี่โค้งบ่
มันหมุนเลย
มันต้องเขาเล่าก่อน
เขาเล่ากับเขาทั้งเนื้อฮะ เขาเล่ามันก็เข้าด้วย
น้ำท่วมมันก็ถึกเลย เดี๋ยว
ขึ้นไปทางแขวงกำมวลนะ
ท่วมไปทางเนื้อ ท่วมไปทางเนื้อ
มันก็เกี่ยวลงมานี่คือเก่า
น้องค่ายเลยเลย ยังก็ น้องค่ายแล้วอ่านเขา
ตะวันออกเฉียงเหนือ
มาหอมนึกพอเท้า
มากินข้าวมามาไป บางฮะ
เอ้ยเขาไม่ห้องเพิ่นยิ้มเฮ้ยเฮ้ย
กินอยู่เดียว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเขาไม่ห้องเพิ่น
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
เฮ้ย
ยิ้มแล้ว
เอ้ย
ตั้งตั้ง
โอ้ย โอ้ยคนรอ คนรอเอ้ย
ไปเถอะนะ มาแม่
กับบักเหน่แล้วต้องเอาไม่แสขู่ ต้องแทงข้างงูเรียง โอ้ยังอยากนอนอยู่
เอ้ยเพิ่นว่าเฮ้ย เพิ่นว่านั่น
มันสิเดี๋ยวมันสิยะนี่สิบักอันนั้น
อืม
อัน เดี๋ยวให้เสไปตีนั่นหมามันอยากมามันนั่งลงกับที่
โอ้ย
กินข้าวคุณยาย
เออเอาจ้ะ
เราไม่ได้เอิ้นเจ้า เออ
พ่อใหญ่ว่าจ้า
คือแบบ
เอาลงทองดี
คืออะไร ว่าแม่งแบบสายตาสั้น มองเปื่อย
ที่บ้านนะ
ลุงทองดีนี่ญาติพี่น้องใครวะ ลุงหัน
เออ ลงอาลงทาง
มาไหม
กินข้าวกับยัง
โอ้ยหลับสางหลับเสือ
กินบ่เป็นเสือค่ะ โอ้ยดีจัง
อีนางอีนาง
อืม
เก็บตรงนี้
มันกินแล้วหนังที่ตำหูมาไฟดับ ตำหูจริง น้ำเขากินค่ะชื่อจะดูกัน
ไงล้างเรือ ไงล้างเรือ มา เฮ้ย
อยากหัวเห็นจะลุงเห็นนะบ่
ยัง
หาคุณต้องไปซอกกินหน้าผากเพิ่น เนี่ยบังหน้าเนี่ย ป้าไปท่วงมาไอ้วันนี้
เออ
เฮีย
เออเกลียดไปสั่น
อืม เฮ้ย
มันเอาไปถือแห้งดอกมันหล่นลูกปักหน้าหนึ่ง ตกใจใช่ไหม
อิ่มแล้ว อิ่ม
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยหมาตัวเดียวในเฮือนนี่จับเป็น ผูกศอกมันซะบ่
ยืนหนึ่ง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 ไปควดมหีวะ
อันแห้ว ควรเหี่ยวเหี่ยวจื้อ
บะ
นี่เองว่ามันกระติก
บอกไปแหงหมักเงี้ยบ่
ว่าแห่งเห็ดแต่เจ้าซ้ำเนาะ
เฮ้ย
บ่เห็นมัน ไปหาลุงมัน ของในมือโยนของปึ้งเหรอครับปั๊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 บ
เอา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 
ไว้มันนักกัน
ใช่นะสิยา
อืม อย่าอย่าอย่า
นั่นคือ
หยั่วให้อีหลากินดิบน้ำมันก็บ่กิน แซ่บนั่นน่ะแซ่บนั่นนี่มันก็บ่กินน้ำ
นี่ตอนหาสี่ออกเบิดกับหาสี่
ใช้สิดูเบิด
ขายออกเบิด
ขยะปะเนี่ย
ปัญหาสี่
ไป
น่าจะพูดขั้ว มาสู่เมีย
คนที่นี่เลย ไปอย่างเดียว
ว้า งำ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 
แน่ แน่
เอาเป็นผับ
แน่ใช่ปะ
หมกบ่อีหยัง
เหนียวเลย แล้วเบิด ก็ใหญ่ครับ
มันก็ตื่นเลย
ไปเอาถุงเกลือให้มันอีก
นั่นอาบน้ำนะ
เหม็นสาบ สองโจสามโจเลย
เบบ เบบเบบเบบ
อันยิ้มรอมึงดู อันยิ้มรอ
เฮ้ย ตั้งได้ปั่นก๋วยเตี๋ยว บ่
นี่กระถงเหนียวหันกระถงเหนียว มันหนึ่งไปสี่ตัวหาตัว ไปหน้ามากินก่อนครับ
อืม เอาแล้วบัดนี้เอาแล้วบัดนี้
อันเยี่ยมรอมึงดู ปรับอารมณ์นะหมอทัน
ไอวิน
เจ้าใหญ่หัว
บ่
ย่างมันน่ะไปใส่อีเหล็กเจ้า
โอ้ไม่ได้ไม่ได้หัวเราะครับ
โอ้ย
บ่ได้เห็นนะไอ
เขา
ไม่ได้หัวเราะครับ
วิน
หัวเราะเขาหัวเราะหลายแล้วค่ะ
ปะ เขาไม่
เทิงพุ่นนะ
แซ่บๆจน เกลี้ยงเลย
เบิร์ด แซ่บแห้ง แซ่บหลาย
โอ้ยซื้อ120ถือว่าคุ้มทำนี่ กินหาคน
กินคาบหนึ่ง
ท่านชื่อท่านสมมติว่าอยู่ไทยซื้อ120จ้ะ
น่ากลัว
ได้แต่ก้อย
ตัวยังเต็มปะ
ได้แต่ก้อย
200 240ผู้ได้สองเถื่อซื้อยังพอกิน
ไปแล้วพี่น้อง
โลนึง250